อันนี้ก็ท่าสะพานเปิดอะค่ะ เพิ่นมีพนักงานมาเปิดอยู่ พนักงานนี่เพิ่นเปิดมาเฮอ อันนี้เป็นสะพานที่ 3 เพิ่นก็ขี่รถ ขี่จักรยานเนี่ยค่ะ ตามมา Dankjewel. Hetzelfde. บัดนี้ก็ล่องเรือต่อกับเอื้อย Tutaphafan กับพี่นาดีค่ะ สิไปฮอดแมปโป้ แต่ว่าจักนะฮอดบ่ฮอดเด้อ เพราะว่าอันระยะทางประมาณ 40 กิโลเมตร ลางเทื่อก็จอดอันระหว่างกลางทาง ครึ่งกลาง อันแฟนเอ่ยว่าเบิ่งก่อนว่าน่ะอันไปฮอดแมปเปอร์เลย หรือว่าน่ะอันจอดครึ่งกลาง เพราะว่าอันนี้มันยังเช้าอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็เฮาก็เที่ยวแบบสบายๆ นะ แบบบ้านๆ แบบเอื้อย Tutaphafan Ja? Wil jij tanken?
Nee.
Nee, dat niet. ธรรมชาติสดชื่น อากาศดีค่ะ ลมพัดเย็นๆ มื้อนี้ก็ประมาณ 28 องศา แต่ว่าตอนนี้มันยังเช้าอยู่ อากาศดีขนาดเลยนะคะ มีแฮง มีแฮง มาล่องเรือแบบม่วนๆ เด้อจ้ะเด้อ กับอันเอื้อย Tutaphafan กับอันพี่นาดีค่ะ สะออนกอไม้พะเนาะค่ะเนาะ กอผักกะเดาลางเทื่อก็เต็ม หลังอันมองก็มีแต่กออัน กอหังอะนะ อันหอมๆ อะนะคะ ดอกพันบาน ดอกไม้ป่าก็อันได้หลาย อ่ะ เดินทางกันต่อค่ะ